สวัสดีครับวันนี้ SJgadget จะมารีวิวสินค้าเป็นเจ้าตัวนี้แหละครับผมเครื่องบันทึกเสียง GH609 นะครับตัวนี้หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับขนาดเล็กพกพาสะดวกนะครับมีขนาดความจุที่8 จิกนะครับตัวนี้ มีลำโพงแล้วก็มีไมโครโฟนในตัวนะครับสามารถบันทึกการสนทนาโทรศัพท์บ้านได้ด้วยนะครับตัวนี้ เจ้าเครื่องบันทึกเสียง GH609 ตัวนี้ผมทำการ Open นะครับเปิดขึ้นมาปั๊บก็จะมีสัญลักษณ์ Welcome นี่ครับจะมีฟังก์ชันให้ท่านเลือกนะครับในโหมดแรกก็คือโหมด Record นะครับ กดถัดไปก็จะเป็นโหมด Setting นะครับแล้วก็จะเป็นโหมด Music ตัวนี้สามารถบันทึกไฟล์ MP3 ได้ด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาให้ดูในโหมดของ Record นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะบันทึกเสียงให้ดูนะครับกดปุ่ม Record นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม ครับลองดีดนิ้วดูนะครับปุ๊บ ครับ ปั๊บ ดีดเพียงเบาๆนะครับปุ๊บกด Record ซ้ำอีกทีนะครับผมแล้วก็กด Stop นะครับเพื่อทำการเซฟไฟล์เมื่อกี้ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ play ให้ฟังนะครับฟังดูนะครับ เสียง ค่อนข้างชัดเจนมากครับสามารถดูดเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับเจ้าเครื่องบันทึกเสียง GH609 ตัวนี้นะครับมีลำโพงในตัวนะครับผมในด้านข้างตัวนี้นะครับจะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆบอกไว้นะครับตัวนี้จะเป็น นี่ครับตัวนี้เป็นการปรับวอลลุ่มนะครับด้านหลังก็จะมีเป็นการเล่น MP3 บันทึกเสียงนะครับฟังเพลงได้นะครับตัวนี้ ทาง SJgadget ของเรานะครับก็จะแถมเจ้าอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับไปให้ด้วยนะครับเช่นตัวนี้นะครับเป็นสายชาร์จนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จที่เป็นอะแดปเตอร์นะครับเป็นสาย Data ตัวนี้ให้ด้วยนะครับผม แล้วตัวนี้นะครับมีเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแถมเข้าไปด้วยนะครับผมแล้วตัวนี้ก็จะมีเป็นสายนี่เป็นหูฟังนะครับผมแล้วก็จะแถมไปด้วยสำหรับเครื่องบันทึกเสียง GH609 สนใจติดต่อสั่งซื้อโทร 091-720-3425 SJgadget สวัสดีครับ